กินฟรีกินฟรีหรือเปล่าครับพี่
อ๋อ
คุณต้องทำอะไรบางอย่างแลกมา
คุณพระช่วย
จัดเต็มกันขนาดนี้เลย เพื่อนกินหาได้
กฎของเพื่อนกิน แก๊งนี้เหมาะสำหรับเพื่อนกินสายแข็งเท่านั้น เพื่อนที่มีครอบครัวควรปรึกษาเมียก่อน และไม่ควรนั่งกินเกินวันละ3ครั้ง หากใครคอเลสเตอรอลสูงควรได้รับคำแนะนำ
เอาสวัสดีครับพี่
ตุ้มเม้งคติประจำจาน เมียอยู่ในใจของอร่อยอยู่ในจาน อาหารที่ชอบ อร่อยคุ้มค่า ราคาถูก และเมียอนุมัติแล้ว บอลคติประจำจาน หลายจานหลายโลแต่ไม่หลายใจ อาหารที่ชอบบ้านๆหรือเหลาๆพุงเรารับได้หมด แทนคติประจำจาน จะกินทั้งทีต้องมี story และมีสไตล์ อาหารที่ชอบ อาหารทุกชาติที่หน้าตาดีมีรสนิยม โพสต์รูปแล้วเพื่อนอยากเลียจอ
สวัสดีครับ นี่คือรายการเพื่อนกินหาได้ รายการที่จะล่อเพื่อนกินมาชิมความอร่อยที่บ้านครับ มันจะมีโจทย์ประจำสัปดาห์จากเจ้าของบ้านที่เขาชวนเรามากิน
กินฟรีหรือเปล่าครับพี่
เขาต้องให้เราทำอะไรบางอย่าง มันไม่มีอะไรฟรีในโลกหรอก
อ๋อ
คุณต้องทำอะไรบางอย่างแลกมา
โอเค
ก็โอเคฮะแล้วของอร่อยผมโอเคอยู่แล้ว
สรุปคือขอให้ปฏิบัติภารกิจให้ได้แต่พวกเรากินฟรี
เออใช่ไหมพี่
โอเค
ใช่อ่ะโอเค
โอเค งั้น
ดิว
เพราะงั้นอาทิตย์นี้เราไปลุยกันเลยว่าโจทย์เป็นอะไรโจทย์มาโจทย์มา
พร้อมละ อุ้ยมาแล้ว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 
ว้า
โจทย์มาแล้วนะครับ
โจทย์ในการกินฟรีของเรามาแล้ว
มาครับจาก
โจทย์มาจาก Robinhood
โรบินฮูดเนี่ย
โอ้โหเต็มเต็มเลยเต็มเต็ม
เราต้องเปิดแอป Robinhood ขึ้นมาสั่งอาหารแน่นอน
แอป
มองเห็นไหมพี่
ถูกต้องนะครับ
อ่ะ
มองเห็นไหม
โจทย์มีอยู่ว่า
โหสุดมือก็ได้เออไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
ต้องการนิดนึง อาหารเด็ด
ผมช่วยถือไหม
เช็คโควิดยังไม่ติดถ้าได้กลิ่น
โอ้ย
หอมเครื่องเทศกลิ่นสตอและขมิ้น
อ่า
ไฟลุกลิ้นรสจัดจ้านอาหารใต้
โอ้โห
โอ้โห
อาทิตย์แรก
อาหารใต้นี่
อันนี้ทางผมเลยนะอาหารใต้ผมบอกเลยโอ้โห
ยังไงครับพี่บอล
ทางยังไงทางยังไง
อ้าวพี่รู้หรือเปล่าผมนี่เขยใต้นะ เมียผมเป็นคนใต้
คุณมีครอบครัวแล้ว
เอ้ยเห็นหน้าตาอย่างนี้
สารรูปแบบนี้
ผม
ยังไงยังไงยังไง
ผมเนี่ยมีแฟนเป็นคนใต้
อ่า
คบกับแฟนมา 20 กว่าปี
โอ
บ้อกก็เลยว่าอาหารใต้เกือบทุกชนิดผมฟาดเรียบมาหมดแล้ว
กินหมดแล้วทุกอย่าง
ร่อยร่อยอย่างแรง
แล้วคนใต้นี่ฟาดเรียบด้วยป่ะฮะ
พูดไม่ได้ เออ ไม่ตัดหรือเปล่า ตัดหรือเปล่า
ไม่ตัด
เดี๋ยวมีปัญหาที่บ้านเนี่ย
แล้วเมียผมไม่ได้เป็นคนเข้าใจง่ายเหมือนพวกพี่นะ จะบอกให้ก็วันนี้ผมก็พร้อมอยู่แล้วอาหารใต้
อ่า
ทางผมเลยครับพี่
อืม
พี่อะพี่
ว่าทางคุณทางผมกว่า
ยังไง
มาทางบรรพบุรุษ
อุ้ย
คุณแม่สุราษฎร์ พ่อปัตตานีผมก็คลุกคลีกับอาหารใต้มาตลอด
อ๋อ
เพราะว่าทุกปีเราจะต้องกลับไปเชงเม้งไปไหว้บรรพบุรุษที่ปักษ์ใต้
อื ม
โอ
แล้วก็จะเจออาหาร้ใต้รอรับเราตลอด
เดี๋ยวถามก่อนนี่บัฟผมปะเนี่ยดูลึกล้ำกว่าผมเยอะเลยนะ
อ้าวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวเจอ
มา หน่อยเลย
แทนครับของแทนของแทน
ของผมอาหารใต้นี่ผมนึกถึง ชาไข่มุกครับ
ฮะ
เฮ้ยทำไมเป็นชาไข่มุกอะพี่
ผมคิดถึงบ้าน
ฮะ
ชาไข่มุกมาจากใต้เหรอ
ใช่ไต้หวันไง
โอ้โหล้ำลึกเอาจริงๆเอาจริงๆซีเรียสซีเรียส
ว่าแล้วไง ไอ้ พี่ชอบกินอันไหนเนี่ย
อาหารใต้ผมเนี่ยผมชอบไปเที่ยวทะเลใต้มาก
นี่ไงแล้วเวลาพี่ไปเที่ยวเนี่ยพี่ก็จะได้ไปทานอาหารแล้วก็ถ่ายรูปอย่างเงี้ยพี่
ๆแน่นอน
อ่า
ของผมนี่ต้องถ่ายก่อนกินอยู่แล้วอาหารมันต้องเล่าเรื่องได้
เรา โอ้โหน่าสนใจมาก
นี่ตุย
นี่
อยากดูอยากรู้เป็นไง
งั้นเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปทำภารกิจกันเลย
อ่ะจัดไป
อ่ะไปนะครับ
ไปพี่ไป
โอ้เหนื่อยมาก คุณพระช่วย
จัดเต็มกันขนาดนี้เลย
ผมนึกว่าผมเต็มที่แล้วนะเกิดอะไรกันขึ้นอ่ะเดี๋ยวเล่า
อ้าวก็มันของอร่อยเต็มโต๊ะขนาดนี้มันจะมาเล่นเบาๆได้เลย
จัดเต็มมาก
อ้าวคอนเซ็ปต์คุณคืออะไรฮะ
วันนี้ผมมาในคอนเซปต์ของอาหารเลยคือร่อยหัวเปีย
อาหารใต้รสชาติเข้มข้น
โอ้โหจัดจ้านจัดจ้านเครื่องเทศนี่ไม่ต้องห่วง
เหงื่อออก หัวเปียก
พี่แล้วพี่ดูวันนี้ผมจัดเต็มขนาดไหนดูการเซ็ตชุดของผมก่อน
ครับ
พี่รู้ไหมว่าเนี่ยผมแต่งมาในคอนเซปต์อะไร ดู
แจ็คสเปโร่กับตันแจ็คสเปโร่
ใก ล้เคียงมากมีเรือเหมือนกันพี่คิดว่าอะไรนะ
คนขายสตอ
โอ้โหไปเลยจ้าโลก เมื่อกี้พี่เม้งทายเกือบถูกแล้วพี่
ครับ
ผมนี่วันนี้มาในคอนเซปต์ชาวประมง
อือหือ
โอ้
สื่อถึงเป็นคนใต้ใช่ไหมชาวประมงวันนี้ผมมีของอร่อยจาก2ร้านมา
อือหือ
ครับ
แต่ร้านแรกที่ผมจะแนะนำก็คือขนมจีนน้ำยาปักษ์ใต้ป้าวัน ขนอมนครศรี
โอ้
เขาบอกว่า
มาไกลอะเนี่ย
ชื่อนี้มีแต่ความอร่อยแล้วคนที่นี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเปิดมา13 ปีแล้ว
โอ้โห
โอ้
พี่เห็นไหมขนมจีนเส้นสดนะครับ
โอ้โห
ครับ
สดๆเลยครับแล้วก็นี่เลยแกงน้ำยาเนื้อ
อ่า
เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติมันจะจัดจ้านขนาดไหน
น้ำยาแกงเนื้อ
ถูกต้องแล้วก็นี่เลยอันนี้คือไฮไลท์เลยคือตอนนี้คือน้ำยาแกงไตปลาอันนี้คือบอกกันเลยว่าต้องมีคนใต้เนี่ยเขาเรียกกันก็คือแกงขี้ปลา
อ่า
แกงขี้ปลาแกงไตปลาคืออันเดียวกันนี่
อืม
เอ้ยพี่บอล แกงไตปลาร้านพี่อ่ะมันไม่เหมือนที่ผมเคยเห็นอ่ะ
อันนี้เป็นสูตร
มันใสใส
อันนี้เป็นสูตรพิเศษของร้านเนี่ยของร้านขนมจีนน้ำยาปักษ์ใต้ป้าวันนี่แหละเป็น
อื ม
อืม
สูตรน้ำใส
เออแปลกว่ะ
เป็นไงแต่รสชาติบอกเลยว่าจัดจ้าน
รสชาติไม่ใสแน่
ไม่ใส่แน่นอน
งั้นเดี๋ยวมาชิมกัน
มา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 
ลองมาครับ
มา
มา
โอ้โหดูพี่เม้งไม่ค่อยพร้อมเลยนะพี่นะ เราต้องใช้
ฉะนั้นต้องเริ่มทานจากตรงไหนก่อนครับแนะนำหน่อยครับ
นี่เอานี่ก่อนเลยพี่เส้นสดแล้วก็ผักวางก่อนและ
อ่าโอเค
ขนมจีน
ตามด้วยน้ำยาราดเลยจ้า
จีน
ก่อนนะ
เอ
ตั้งให้มาไหน
ใช่
นี่ผมด้วยคนโอ้โหนี่เหมือนป้าวันนี่กันรู้เลยนะ
ให้มา3ก้อนพอดี
พอดีคนเลย
ผมขอลองนี่เลย
คือ ทีมงานไม่ได้กินแล้วแหละ
โหดู
ขอบใจ
แกงไตปลาเนี่ยมาแบบเนื้อปลาทูแบบ
อุ้ย เนื้อปลาทู
มาเป็นชิ้นอะ
แบบโอ้โหชิ้นบะเอกมาก
แล้วนะ
เอาเลยพี่เป็นไง
โอ้โห คือเห็นใสๆอย่างเงี้ย จัดจ้านเนี่ยหัวเปียกแล้วเนี่ย
เป็นไง ผมบอกพี่แล้วว่านี่แค่เมนูแรกนะ
ต่อไปนี้อะไรครับ
น้ำยาเนื้อ
น้ำยาเนื้อพี่ ว้า เนื้อก็ชิ้นใหญ่มากนะพี่แทน
อืม
เป็นไงพี่รสชาตินี่
original มาก
ผมยังมีอีก2เมนูจากอีกหนึ่งร้านพี่
ยังไม่หมด
นี่เลย กุ้งทอดสมุนไพรปักใต้จากร้านอันอันเจ้าเก่า
อืม
นี่เป็นไงครับบอกได้เลยว่ารสชาติจัดจ้านเพราะว่ามันมีเครื่องแกงด้วยพี่
อ๋อ
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งเมนูอย่าเพิ่งเดี๋ยวกินนี้ก่อนนี่คือขนม ขึ้
ฮะขึ้นอะไรครับ
นจานก่อนเลยอันดับแรก เขาเรียกว่าเป็นขนมโบราณพี่
ชื่อขนมขึ้น
ถูกต้อง
ขึ้นลงบันไดเนี่ยเหรอ
ขึ้นลงบันไดขึ้นลงไหนก็ได้แล้วแต่พี่เลย
โอเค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 
แต่ว่ามันบอกว่ามันเป็นขนมโบราณพี่รู้ไหมว่าผมมาหาเจอที่ไหน
ที่ไหนครับ
ใน Robinhood
แอป Robinhood
นี่ไงของอร่อย
โอ้โหสุดยอดมากได้เวลาชิมหรือยัง
รออะไรอ่ะพี่เอ้ยกินไปก่อนเลยมา
มา
ก็เอาพี่ก็เอาทั้งจานไปเลย
เฮ้ยมีความกรอบมีความกรอบ
อร่อยมาก
กรอบจริง
มันมีรสชาติของพริกแกงด้วยเนาะ
ใช่พี่บอกตอนแรกไงว่ามันเป็นผสมเครื่องแกง
นี่ผมไม่ได้จิ้มเลยเนี่ย
จริงๆอันเนี้ยกินเปล่าๆก็อร่อยนะแต่ถ้าจิ้มน้ำจิ้มโอ้โหมันจะ
โอ้ เข้ากันได้พี่
งั้นเดี๋ยวผมขอ
ทวีคูณความแซ่บมาก
เดี๋ยวผมจะมีตัดด้วยของหวานนะขนมเนี่ย
ขนมขึ้นนะครับ ผมขอสักนิดหนึ่ง
ขออะไรครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
หน้าปลอมมาก หน้าปลอมมาก
นี่ขนาดเป็นอาหารหวานนะ ผมรู้เลยว่า คุณป้าหรือคุณแม่ครัวเคี่ยวนานมากมันเข้มข้นมากๆครับ
นี่ไง
มางั้นเรามาต่อของพี่เม้งบ้างดีกว่า
ได้เลยครับมา
พี่เม้งมา
เนี่ยแล้วพี่เม้งแต่งตัวแบบนี้มานี่คือขโมยเสื้อลูกมาใส่
นี่จัดเต็มมากเพื่อพวกคุณทุกคน
คอนเซ็ปต์อะไรครับ
คอนเซปต์อะไรอ่ะพี่
ตามคอนเซ็ปต์อาหารใต้หัวใจ family ดูเป็นรักครอบครัวไหม
อ่า
ผมเชื่อว่าพี่รักครอบครัว
ฉะนั้นทุกๆเมนูผมเนี่ยจะจัดมาแบบว่าคอนเซ็ปต์คือเราก็ทานได้ภรรยาทานได้ถ้าบ้านไหนมีลูกก็ทานได้ทั้งครอบครัว
อ่า อ่า อืม มา
ร้านแรกเลย
ครับ
มาจากร้านชื่อว่าตำรับใต้
ตำรับใต้
โอ้โหชื่อ
ร้านนี้ก็คือดั้งเดิมเนี่ยเขาเป็น ร้านที่อยู่จังหวัดตรังนะครับแต่ว่าลูกสะใภ้เนี่ยเขาก็ชื่นชอบอาหารใต้มากแล้วก็เอาเข้ามาขายในกรุงเทพด้วย
อืม
นี่พี่รู้ประวัติขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นะครับ เอ้าเราสั่งประจำเราต้องรู้
โอ้
สำหรับร้านนี้จุดขายก็คือสมุนไพรแน่นมาก
อืม
ผงชูรสไม่รู้จักซื้อไม่เป็นเพราะไม่เคยใช้
โอ้โห
อืม
ฉะนั้นเวลาเรากินเนี่ย
ดีต่อสุขภาพ
ร่าง ถูกต้องนะครับแล้วก็ระบบขับถ่ายทุกอย่างดีมากๆเมนูแรกจัดไป
อืม
แกงเหลืองปลากระพงหน่อไม้ดอง
โอ้โห
ร้านนี้เขาจะเน้นจะมีขมิ้นเข้าไปเพิ่มด้วยซึ่งขมิ้นเนี่ยมันจะช่วยในการขับลมต่อเนื่องกันด้วยใบเหลียงผัดไข่
โอ้โห
เมนูนี้ผมรู้จัก
เมนูนี้มาตรฐาน
ผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานดีครับ
คิดรอบคอบมากนะเนี่ย
และที่สำคัญเรื่องของสมุนไพรมันทำให้เรามีชีวิตที่ยืนยาว
อ๋อ
จะได้อยู่กับ ภรรยาและลูกเต้าของเรายาวๆต่อไปซึ่งไม่รู้เป็นเรื่องดีหรือเปล่า
ก็น่าจะดีเลยมันเพื่อสุขภาพ
อ่ะโอเค
กินมา
โอ้โห
มา
เขาบอกว่า เนื้อดูดิ
ขับลมเลยไหม
เอาเลยไหมล่ะ
ใจเย็นๆขมิ้นเข้าตัวแล้วเหรอ
มันมีกลิ่นของหน่อไม้ดองด้วยนะชัดมากว่าแบบใส่หน่อไม้ดองแล้วก็แบบ
ถูกต้อง
มันไม่ถึงขั้นแบบว่าเผ็ดเผ็ดเกินไปอ่ะ
ใช่
มันเป็นอาหารแบบที่แบบเออกินได้ทั้งครอบครัวจริง
จริง
ใช่
ตอนแรกดูแบบสีจัดจ้านแต่ว่ารส
ๆตอนแรกผมนึกว่าแบบมันต้องเผ็ดแน่ๆ
ปี๊ดเลยปี๊ดเลย
เมนูสองเมนูนี้กินแล้วร่ำรวย
ยังไงฮะ
ยังไง
สูตรมาจากจังหวัดอะไร
ตัง
ตรัง
ตรัง
กินแล้วมีตังค์
โอ้โห
เล่นกันอย่างนี้เลย
รับลึกล้ำไปอีกล้ำลึก
เออพี่ไม่ชิมของพี่
ผมคุ้นเคยแล้ว
อ๋อ
หรือพี่ใส่อะไรไว้ให้พวกเราวางยาหรือเปล่า
เออ พี่อยากจะ ชนะขนาดนั้นเหรอพี่ไปทานเลยอ่ะ
ผมว่าอยากจะเหลือไว้ให้ทีมงาน
ไม่ต้องคำใหญ่ขนาดนั้น
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อืม รสมันกลมกล่อมนะ
ถูกต้อง
บอกว่า
นึกถึงถ้าใครมีเด็กๆนะหรือว่าเรากินของเผ็ดๆมาเจอเนี่ยเบรกเบาๆ
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าผักเขาแบบผัดแบบสดเลยนะพี่นะไม่ได้เหี่ยวไม่อะไรไปกำลังดีเลยแต่รสชาติก็แบบไม่เค็มไปไม่หวานไปกำลังดี
ร้านต่อไป
เมนูต่อไปดับร้อนแก้กระหายจัดไปร้านนี้
รออยู่นานแล้วจัดมาเลยเนี่ย
โอ้พี่มีซ่อนของในตู้เย็นด้วยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห เย็นเย็นเลยว่างั้น
เซอร์ไพรส์สุดๆบริการถึงที่
มากมาก
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
โอ้โห ดูสีเขาสิครับ
เข้มข้นเข้มข้น
ดูก็รู้ว่าเย็นเจี๊ยบ
สำหรับกูโรตีชาชัก
ครับพี่
ที่ผมสั่งมานี่คือสาขามหาดไทยและตอนนี้เขามีโปรโมชั่น
ยังไงครับ
ลด
เฮ้ย
10% คุณพระช่วย
ทุกเมนู
ทุกเมนู
โอ้โห
ที่ร้านกูชาชักเนี่ยนะ
สั่ง100ลด10 บาท
อ๋อ
สั่ง 200
สั่งพันลด100 สั่งหมื่นลดพัน
โอ้โห
ไม่ต้องเรียกก็ไม่ได้รู้
พี่สั่งเป็นหมื่นเลยเหรอ <laughs> พี่สั่งโรตีเป็นหมื่นเลยเหรอ
เล่า story นิดหนึ่งสำหรับชาชักเย็น
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยชาชักเนี่ยมาจากประเทศมาเลเซียแต่ว่าเขาเป็นชาชักแบบร้อน
ครับ
อ๋
อืม
แต่ว่า
อ
เจ้าของสูตรเนี่ยก็คือเป็นคนหาดใหญ่สงขลาเนี่ยแหละ
ครับ
เฮียเขาก็มา adapt มาดัดแปลงนิดนึงให้มันเป็นเย็นๆก็เลยมาเป็นชาชักเจ้าแรกของประเทศไทยที่เป็นแบบเย็น
อืม
ที่มาของชักก็คือที่เราจะเห็นภาพครับที่จะมีกระป๋องสองด้าน
นี่ อ่า
โยนเขาเรียกอะไรเนี่ยชักอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าชัก
อย่างนี้ชักงี้
นั่นชักกระตุก
ไม่ใช่ อ๋อ
อันนั้นกอริลลาใจเย็นๆใจเย็นๆอันนี้แบบนี้ลักษณะแบบนี้
ไม่ แล้วมันช่วยอะไรอ่ะพี่วิธีการนี้ผมก็สงสัยมานานแล้วนะ
มันทำให้กลิ่นของชารสชาติของชามันตื่น มันเวลาเรากินแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีชีวิตชีวา
ผมว่าแล้วไง เวลาไปเจอแบบโอ้โหจริงจังมากเลยนะ
ถูกต้องเพราะปกติเราเจอชงอย่างเงี้ยมันก็เรียกรสชาติมันก็ตายมันก็ตกลงไปแต่อันนี้เขาทำให้มันตื่นมันมี story มันมีเรื่องราว
มันแบบ รสชาติมันตีขึ้นมาตามฟองที่มันฟูขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะ
ถูกต้อง
พูดขนาดนี้ขออนุญาตได้ไหมครับ
ครับ ครับผมทำอะไรครับ
เอากลับบ้าน <laughs> อยาก
ทานสิครับทาน
จะไม่ให้ไม่ยาย
เดี๋ยวก่อนชัก
ยังไง
เชียร์กันก่อนชนก่อน
อ้าว
ก่อนชักไม่ใช่ก่อนชิม
ก่อนชิมมาชนกันก่อน
เชียร์
โอ้ย
ต่อเนื่องกันด้วย Harry present มาก Back to Basic
โอ
ครับ
้
โรตีมะตะบะไก่กุ๊กกุ๊ก
อุ้ย
ต้องมีกุ๊กกุ๊กด้วยนะ
ผมไม่รู้ว่าเป็นไก่จริงเหรอ
ถูกเป็นไก่น่ารักน่ารับประทาน
ไก่กราบกราบไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้ เป็ด
นั่นเป็ดพี่นั่น
โรตีมะตะบะไก่กุ๊กกุ๊ก
ครับ
อย่าไปทักแกเยอะเดี๋ยวแกก็ลืมสคริปต์อีก
อันนี้ มั นคืออาหาร basic
เรารู้
อ่ะ
สุดๆซึ่งที่จุดที่น่าสนใจคือจะมีน้ำจิ้มสองแบบ
น
อ่า
อันนี้แล้วแต่คุณจะ
ะ
นี่มันน้ำจิ้มอาจาใช่ไหม
ชอบ
ครับ
แล้วนี่ก็น้ำจิ้มไก่
ถูกต้องว่าแล้วเรามาทานกันเลยดีกว่าครับ
มา
เอาสิครับ
กินแบบยังไม่จิ้มก่อน
อย่างนี้
เพื่อจะได้ดูรสชาติ
มันมีสอง
original ของร้านเขา
มันมีสองแผ่นใช่ไหม
เป็นวิธีการกินที่ถูกต้องอย่าเพิ่งรีบจิ้ม
นี่
รสชาติเป็นยังไง
แป้งแบบผิวนอกอ่ะมันจะกรอบๆแต่ผิวในที่มันสัมผัสกับเนื้อมัตตบะเนื้อไก่อ่ะเนื้อไส้มันอ่ะจะนุ่ม
เป็นไงครับวิจารณ์นิดนึง
แป้งกรอบเหมือนที่พี่แทนพูดเลยนี่เคี้ยวดังปุ๊บปุ๊บดังไปถึงหูไม่รู้ถึงหูบอดหรือเปล่าเนี่ย
มันกรอบนี่ไงกรอบดังกุ๊บกุ๊บ
จริงๆไม่ใช่กุ๊กกุ๊กใช่ไหม
กุ๊บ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 ประมาณนั้น
อ๋อ
และนี่คือ concept อาหารใต้หัวใจ Family Man ของผมนะครับ
ผมเชื่อพี่แล้วว่าพี่ family จริงๆอาหารนี่คือแบบทานได้ทั้งครอบครัว
โอเค
จริง
สุดยอด
สุดท้ายรอของคุณแทนครับเป็นยังไงครับ
มาครับ เห็นการแต่งตัวของผมอย่างนี้ครับ
โอ้โห
คอนเซปต์คืออะไรรู้ไหม
อย่างชิคอ่ะ
อะไรครับ
นักท่องเที่ยว
อ๋
เออไม่แปลกใจอันนี้
ผมคิด
อ
ผมไม่แปลกใจชิคมาก
ถึงการเที่ยวมากตอนนี้คือแบบไปเที่ยวไหนไม่ได้ไง
ช่วงนี้ต้อง
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหม
เฝ้าระวัง
ต้องอยู่บ้าน
โอเค
ก็เนี่ย อาหารของผมเนี่ยมันก็แบบช่วยพาผมไปเที่ยวได้
โอ้เป็นไอเดียที่ดีมาก
ใช่
เออเราก็ไม่ได้คิดนะ
คือแบบว่า เราสามารถสั่งอาหารแล้วก็ถ่ายแล้วก็ imagine ว่าเราอยู่ที่ภาคใต้
อ๋อ โอ้โหนี่มุมมองใหม่เลยนะเนี่ย
สุดยอด
เอางี้ร้านแรก ชื่อร้านสีขมิ้นครับ เมนูแนะนำหมูผัดกะปิโอเคเป็นหมูผัดกะปินะครับ
อ๋อ
เขาบอกว่าเป็นกะปิที่นำเข้ามาจากพัทลุงเลยนะเจ้าของร้านเขาแบบ
โอ้ import
สั่งเข้ามาโดยตรงเลยทำเองทุกวันโขลกเองขูดเองทุกวันเลย
Handmade เลย
handmade homemade hardmade ทุกอย่าง
โอ้โหสุดยอด
โอ้โห
สดๆต่อไปนะครับจานต่อไปข้าวยำปักใต้สีขมิ้น
อะไรนะฮะ
ข้าวยำปักใต้สีขมิ้น
อันนี้สีขาวๆ
โอ้ผมก็ว่า
ขมิ้นมันสีเหลืองใช่ไหม
ครับ
ใช่
แต่สีขมิ้นนี่คือชื่อร้าน
อ๋อ
อ๋อ คุณพระช่วย
เราก็สงสัย
ข้าวยำปักษ์ใต้จากร้านสีขมิ้น
อ๋อ
ถูกแต่ว่าที่ร้านเขาตั้งชื่อเมนูว่าข้าวยำปักใต้สีขมิ้น
เราก็นึกว่าสีขมิ้นร้านนี้มันสีขาวไม่ใช่ชื่อร้านเขา
โอเค เนี่ยคุณจะเห็นว่าเครื่องสมุนไพรของข้าวยำปักใต้เนี่ยมันจะแบบ หลากหลายมาก มีทั้งใบชะพลูมีตะไคร้มีมะม่วงดิบ ถั่วงอก ถั่วฝักยาวกุ้งแห้งป่น
อืม
โอ้
มะพร้าวคั่วพริกหมด
คือทานแล้วแบบครบเลยนะ
ใช่ แล้วที่สำคัญคือเขาต้องกินกับน้ำบูดูครับ
อ่า
น้ำบูดูนี่แต่เนี่ยเขาจะให้มาแบบประมาณนึงใช่ป่ะแต่ว่าไม่ใช่ทะลึ่งพรวดเททั้งถ้วยลงไปนี่เค็มเลยนะ
ครับ เพราะบางคนก็ไม่ทานเค็มใช่ไหมพี่
ใช่ต้องค่อยๆค่อยๆเทนะครับวิธีการกินข้าวยำเนี่ย
อืม
ยังไงนะ
ผมจะบอกว่าร้านสีขมิ้นน่ะเขามีโปรโมชั่นกับ
ครับ
Robinhood ด้วยครับ
อุ้ย
ลด 10% ทุกเมนู
อีกแล้ว
10%
ใช่ น่าจะโดนใจพี่เม้งและครอบครัว
โอเค
เพราะว่าเขาเป็นสายประหยัดไง
ถูก
ถูก
เพราะว่า
ต้อง
เขาไม่เคยมีโอกาสได้จับเงินเลยนะ
เมียจับหมด
เต็ม เต็มที่ก็เหรียญ10เหรียญ5เลยใช่ไหมทำงานนะ
อ๋อ
แล้วแต่ภรรยาจะกรุณา
อ่ะโอเคมาชิมดีกว่ามาชิมมาดีกว่า
มาวิธีการยังไงพี่
เนี่ยน้ำบูดู
นี่ผมก็ไม่เคยทานนะวันนี้แหละครั้งแรกเลยนะ ที่
เนี่ย
พอช่วงนี้เขากำลังเกี่ยวข้าวกัน
ใช่ เราต้องแบบคลุก
มา นี่เดี๋ยวพี่เม็กไม่ต้องห่วงผมดูแล
เฮ้ยพี่เอาใบชะพูขนาดนี้เลยเหรอ
พี่ดูแลตลอดนี่ไง
โอ้โหขอบคุณครับ
พี่ชาย
นี่มันมีแต่ใบชะพูเลยนะ
ตักมาแต่ผัก
ก็ family man จะไปกินอะไรเยอะแยะกินผักกันดูแล้วจะได้อยู่กับเมียนานๆนี่ไง
รักสุขภาพกันมาก นี่ผมขอต่อเนื่องด้วยหมูผัดกะปิเลย
ส่วนของผม อ๋อโอเค
หมูผัดกะปิร้านเนี้ยเขามีรสชาติพิเศษด้วยนะเขาแบบแอบบีบมะนาวมาให้คุณด้วย
ยังไงพี่ เพื่อเพิ่มรสชาติอย่างนี้หรอ
ใช่เอารสเปรี้ยวมาตัดรสกะปิ
โอ้เดี๋ยวผม
มันจะไม่ได้แบบมาเค็มๆอย่างเดียวเลยอ่ะมันจะมีแบบ
มา
ความกลมกล่อมของแบบเปรี้ยวเผ็ดเค็มอะไรเงี้ย
มีแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะรสชาติมันไม่ใช่แบบจะมากันง่ายๆนะบางทีอ่ะ
ใช่ ร้านต่อไปเลย ร้านต่อไปเนี่ยชื่อว่าร้านจันหอมครับ
ครับ
ของผมนี่ไม่ได้มาจังหวัดเดียวนะจันหอมนี่มาจากสุราษฎร์ธานีครับ
โอ
โอ้้มีพี่เล่นสองจังหวัดมาเลยเหรอเนี่ย
ใช่ก็บอกแล้วว่าผมอยากไปเที่ยว
ยอด
อ่า
โอ้ใช่สุราษฎร์เนี่ยก็ที่เที่ยวเยอะ
อันนี้นะครับเมนูแรกปลาหมึกต้มดำครับ
อะไรนะ
ปลาหมึกต้มดำ
ต้มดำ
ใช่เขาเอาน้ำหมึกของปลาหมึกอะมาต้มกับปลาหมึก
อื
ให้มันรสชาติแบบเค็มๆนัว
ม
นี่ไง
อืม
นี่ไง
ๆเขาใช้ปลาหมึกไข่ด้วยมันจะมีเนื้อมีไข่ปลาหมึกอยู่ในตัวปลาหมึกเลย
ครับ
เด้งๆเลยอ่ะแล้วก็อีกเมนูนึงครับเมนูนี้ก็เวลาไปเที่ยวใต้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยปลาทรายทอดขมิ้น
ครับ โห
อืม
เมนูเป็นเมนูโปรดผมเลยแล้วผมเล็งมาตั้งแต่แรกแล้วที่พี่เอามาเนี่ยใช่ครับ
ใช่ไหม สีมันสวยมากเวลาถ่ายรูปมันจะแบบเหลืองๆนวลๆ
อืม
ดูก็รู้เลยว่าทอดมันในกรอบกรึบเลยเนี่ย
ใช่เคี้ยวแล้วแบบกรวบกรวบกรวบเลยนะเหมือนเคี้ยวทราย
ดูดิ เหมือนไม่ใช่ มันชื่อปลาไซเลย
อ๋อ โอเคชิมเลยครับ
อ่า
มาดูไข่แบบไข่เป็นไข่อ่ะ
โอ้โห
ดูครับ
แล้วไข่จะเป็นไก่ได้ไหม
เดี๋ยวมันจะทอดเดี๋ยวมันจะฟักแล้ว
อ่า เอาอย่างกินยัง
กินสิครับ
หนึ่งสองสาม
เป็นไงครับ
อร่อยมากครับ
อร่อยจริง
มาจากสุราษฎร์
ใช่มาจาก
อ่าวไทย
อ่าวไทย
เยี่ยมมาก
ปลาหมึกสดมาก สดจริง แล้วก็รสชาติผมว่า กำลังดีไม่เค็มไม่อะไรอย่างเงี้ย
มันจะแบบออกแบบเค็มนำหวานตามเล็กๆนัวๆแล้วก็แบบมันจะมีกลิ่นหอมของแบบเครื่องสมุนไพรด้วยนะ
นี่ไงผมเห็น
มีตะไคร้รากผักชี
นี่ไม่ใช่รากผักชีหรอกมาทั้งต้นเลย แต่พร้อมตะไคร้อ่ะตับมายาวมาก
กลัวไม่แซ่บ
อ๋อมันเป็นสูตรที่ร้าน
แล้วมันไม่ค่อยเผ็ดนะรสชาติมันแบบละมุนละมุน
ไม่เผ็ด อันนี้เด็กก็ทานได้ อันนี้เด็กทานได้
อ่ะมาถึงปลาไซทอดขมิ้นครับชิมเลยฮะ
แงบเอาไม่ใช่
โอ้โหเสียงกรอบเสียงกรอบยัง
เป็นไงพี่
เสียงกรอบยังอยู่
ไม่กัดนิ้วตัวเองว่าดังแก๊บเลยเมื่อกี้
ป้า
เอาปลาเหรอ
อร่อยมากครับ นี่ขนาด
กรอบจริง
ระหว่างถ่ายทำเราเนี่ยวางไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะมันยังกรอบอยู่เลย
แล้ว
อันนี้ไม่ได้สั่งมาตั้งแต่เมื่อวาน
อันนี้คือระหว่างถ่ายทำสองคำแต่ว่าตอนที่ Robinhood มาส่งเนี่ยแป๊บเดียว
นะ
รวดเร็วรวดเร็ว
อยู่เป็น
แน่นอน
ไม่อยากเหลือให้ทีมงานเลย อยากกินเองทั้งหมด
ไงอาหารผม
อร่อยมากครับ
ก็ถ้าเทปนี้พี่ไม่เหลือทีมงานเทปหน้าก็ไม่ใช่พี่อ่ะ ก็มีคนรอแต่มันเป็นเพียบเลยเนี่ย
อร่อยจริง สั่งเพิ่มด่วนอร่อยมาก
ง่ายถ้าพี่อยากสั่งนะครับ ก็เปิดแอป Robinhood หาร้านจันหอมครับแล้วสั่งกลับไปฝากคนที่บ้านได้เลยครับ
เนอะเป็นไง เป็นไงเป็นการนะได้ของฝากไปฝากภรรยาที่บ้านด้วยพี่
โอ้โหนี่เรากินกันครบกี่เมนูเนี่ย
ก็ผมก็4แล้วอ่ะ2 ร้าน 4 เมนู
12 เมนูวะพี่ สำหรับอาหารอร่อยๆทั้ง 6 ร้านนะครับรายชื่อร้านเนี่ยอยู่ในแคปชั่นด้านล่างแล้วสามารถดูได้เลย ถ้าใครอยากกินอยากอร่อยแบบพวกเราสามารถเปิดแอป Robinhood แล้วก็สั่งมากินได้ที่บ้านเลยครับ
นอกจากนี้ครับ ตอนนี้เขาบอกค่าส่งเริ่มต้นที่ 9 บาทเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญ
เท่าไหร่นะ
9 บาท
ถูกมาก
ถูกจริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไง 9 บาท
ยอด
ที่สำคัญตอนนี้จะมีโปรโมชั่นจากร้านค้า ให้เข้าไปดูในแอป Robinhood ได้เลยพี่
ใช่เมื่อกี้ที่ผมสั่งก็ลด 10%
โปรโมชั่นเพียบ
ค่าส่งเริ่มต้น9 บาท มีโปรโมชั่นจากร้านค้าอีก
ใช่ แล้วในแอปบางทีก็มีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมมาให้อีก
เป็นไง
ลดแล้วลดอีกคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกครับ
ก็สำหรับใครที่ใช้ Apple iOS นะครับก็ iStore
ไม่ใช่ App Store
ครับผม
4 3 2ดาวน์โหลดได้ที่ไหนครับพี่เบน
ง่ายมากครับสำหรับใครที่ใช้ Apple iPhone
นี่
ก็ App Store หรือ App Store สำหรับใครที่ใช้ Android
โอเค
ก็ Play Store
โอ้
หรือ Play Store นั่นเอง
โอเค
สุดยอดครบ
ครับผม
แป๊บนึงครับคุณตั้งยากินเบาหวานแป๊บนึง ตั้งโต๊ะตั้งเลย ตั้งเลยตั้งเลยยาเบาหวาน
เอาจริงเหรอ
สัปดาห์หน้าจะเจอโจทย์แบบไหนนะครับทรหดอดทนกันขนาดไหนก็เดี๋ยวมาติดตามกันได้ ที่ช่องทาง Facebook YouTube ของ SCB Thailand ครับสำหรับวันนี้รายการเพื่อนกินหาได้บ๊ายบายกันไปก่อนเนาะ
ครับผม
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพื่อนกินหาได้